โอ้มะยม เดี๋ยวเราจะไปดองโอ้ยสองอันเลยสองถาด เดี๋ยวเราจะล้างนะคะ ล้างให้สะอาดเลย เดี๋ยวเราจะดองดองเกลือไว้ก่อนเนาะไม่แน่ใจว่าจะทำดองด้วยแช่อิ่มด้วยนะจ๊ะนี่ เยอะแยะเลยนี่ล้างเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เกลือลงไปเลย หมักทิ้งไว้หนึ่งคืนเดี๋ยวเราค่อยมาต้มน้ำ แล้วเราค่อยมาต้มน้ำเกลือแล้วก็น้ำตาลนะต้มเกลือแล้วก็น้ำตาลแล้วค่อยดอง เราจะแช่เกลือไว้ก่อนหนึ่งคืน ดองเกลือไว้ก่อน ดองแบบนี้โอ้ยสมไตว่าได้เลย ใส่เกลือลงไป ดองเกลือไว้ประมาณนี้ แล้วก็ดองทิ้งไว้นะคะหนึ่งคืนนะ แล้วก็มาล้างออกแล้วก็ทำน้ำดอง น้ำดองก็คือใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่น้ำลงไปนะคะ เราก็จะแบบ แล้วก็รอให้น้ำมันเย็นแล้วก็ เทดองใส่โหลเลยนะจ๊ะ เทใส่โหลดองเลย อันนี้เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน